สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูมะนาวพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมนะคะ ที่พี่ต้อมได้ส่งมาให้นะคะ นี่เขาก็ติดลูกนะคะมา2ลูกนะคะเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่าเขาจะร่วงหรือเปล่าเนาะ นี่ อันนี้เราก็เอาลงได้ประมาณ2อาทิตย์แล้วนะคะพี่ต้อม นี่ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ปลูกมะนาวพันธุ์ดกพิเศษนี่แต่ที่บ้านก็มีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ ตอนซื้อมาปลูกก็ไม่ได้ถามพ่อค้า ก็เอาปลูกไว้ใต้ต้นมะละกอนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้บังแสงแดดด้วยนะคะ นี่ อันนี้เราปลูกไว้ที่หลังร้านนะคะ เอาลงดินเลยนะคะ คือว่าจะให้เขาโตที่นี่เลยนะคะนี่พื้นดินที่เราได้ปรับไว้นะคะ นี่ก็มีเจ้าตัวร้ายนะคะ คือเขาก็จะชอบมาขุดมาคุ้ยนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้านะคะ ตะกร้าที่ไม่ใช้นะคะ เราก็มาครอบไว้ ไม่อย่างนั้นน่ะ ต้องโดนจัดการกับเจ้าสองตัวนี้แน่เลยค่ะ นี่ก็มีน้องหมาอยู่นะคะ เราก็ต้องครอบไว้นะคะ นี่อยู่ใต้ต้นมะละกอนะคะมะนาวพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมนะคะ เดี๋ยวก็รอลุ้นกันไปนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นส่วนหลังบ้านของเรานะคะ ก็มีตะไคร้ มีอ่อมแซบนะคะ แล้วก็มีขึ้นช่าย แล้วก็มีกะเพราอีกนะคะ เยอะแยะไปหมด วันนี้ก็จะพามาดูหน้าบ้านนิดนึงนะคะเพื่อน ก็ให้มาดูผักคะน้านะคะ ที่หน้าร้านของเรานะคะ เพื่อนที่เราปลูกไว้ ตอนนี้ก็ต้นโตเริ่มเก็บไปกินได้แล้วนะคะเพื่อน เราเริ่มตัดไปกินได้แล้วนะคะเนี่ย ต้นเขาใหญ่มากเลยนะคะ ที่เราปลูกในกระถาง เราเคยเอาไปกินกับ เอาไปต้มใส่มาม่านะคะ เมื่อวานนี้ นี่อ่อนมากกรอบมากเลยนะคะเพื่อน ผักคะน้าปลอดสารพิษของเรา ภูมิใจมากเลยนะคะเพื่อน แมลงก็ไม่ค่อยมีนะคะ เจริญเติบโตสวยงามมากเลย แค่นี้ก็พอกินแล้วนะคะเพื่อน อันนี้กระถางนี้ตอนแรกอยู่บนโต๊ะหินนะคะ แล้วก็ได้ยกออกมาให้เขาได้รับแสงแดด พอเขาได้รับแสงแดดเขาก็โตแบบ โตไวมากเลยนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศราชินีที่ยังเหลืออยู่นะคะ สวนผักที่หน้าร้านของเรานะคะเพื่อน แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ตัดไปกินอีกนะคะเพื่อน ต้นใหญ่อวบนะคะ อันนี้ก็เป็นกระหล่ำดาวของเรานะคะ ที่เราได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะเนี่ย เราก็จะเด็ดไปกินเรื่อยๆนะคะ เขาก็แตกขึ้นมาใหม่ ปลูกผักคะน้าปลอดสารพิษ สวยงามก็ ดีใจนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นกุยช่ายนะคะ เป็นกระถางกุยช่ายที่เรา ปล่อยไว้ให้เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ อันนี้ ติดดอกเต็มเลยนะคะ เราก็ไม่รู้จะเอาไปปลูกตรงไหนนะคะเพื่อน อันนี้กระถางที่เราปลูกกันวันนั้นนะคะ ที่เคยลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ เขาก็ ค่อยๆเจริญเติบโตอย่างช้าๆนะคะ ต้นเล็กๆนะคะเพื่อน แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ พอเมล็ดพันธุ์เองนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือยาวมันของพี่ต้อมนะคะ ที่เราได้เอา เมล็ดมาโรยๆไว้ตอนที่เราแกะๆมันก็จะมีหล่นๆเนาะ เราก็เสียดาย อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศราชินีนะคะ ที่เราโรยไว้ แต่ขึ้นมาต้นเดียวเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ก็คือว่ามะเขือเทศราชินีเขาจะไม่ค่อยมีเมล็ดนะคะ อันนี้ก็ เราโรยก่อนหน้านั้นนะคะเพื่อน ก็มีหนอนชอนใบนะคะ เริ่มมา กินใบของเขานะคะเพื่อน